ผมก็จะมาทดสอบนะครับเครื่องปั่นไฟนะครับรุ่น เจ็ดพันห้าร้อย วัตต์มาโหลด power amp ตัวนี้ลองดูนะครับว่ามันจะอิ่มหรือเปล่านะครับ นะเห็นไหมครับ นี่นะครับความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ
อยากพออยากชมอยากหูสิเป็นคน คนค่อยทาลงคนเดพีคนค่อยทาลงคนเดพีคนในงานมันนี้สาวไอ้สาวว่าเหมือนกับว่าโดนงานมาตัวเป็นจักลงมาพ่อนำสาวมาก็คือ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ Hippo Audio Outlet สาขาเมืองไทย Outlet นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบนะครับเครื่องปั่นไฟนะครับรุ่น เจ็ดพันห้าร้อย วัตต์นะครับก็คือ เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์นะครับของ kawama นะครับซึ่งเป็นเครื่องดีเซลนะครับเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นรุ่นอะไรนะครับนี่เลยอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการทดสอบนะครับใส่ชุดนะครับนี่เลยด้านหลังผมนะครับอ่าเป็นชุด แปดคูณแปดนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะหยิบยกนะครับเอาเป็น power นี่เลยอยู่ตรงนี้นะครับก็คือจะเอาเป็นแบบเสมือนจริงเลยก็คือลูกค้านะครับจะซื้อเครื่องปั่นไฟของทางร้านฮิปโปของเราน่ะไปใช้งานกับรถแห่นะครับซึ่งเป็นรถแห่กระบะนะครับซึ่งตู้ลำโพงนะครับตามคร่าวๆนะที่ได้ยินมาก็คือข้างหน้านี่จะมีหกใบเบสนะครับแล้วก็กลางสี่ใบแล้วก็ด้านหลังก็จะมี sub bass นะครับประมาณอ่าสี่ใบนะครับหลังสี่หน้าหกนะครับแล้วก็เสียงกลางอีกประมาณสี่ใบเหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้หยิบยกนะครับเอาตัว อ่านี่แหละครับผม kawama นะครับตัว เจ็ดพันห้าร้อย special นะครับมาทดสอบให้ดูกันมาโหลด power amp ตัวนี้ลองดูนะครับว่ามันจะอิ่มหรือเปล่านะครับน้ำเสียงนะครับซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นทาง เอฟ ซี นะครับที่จัดซื้อนะครับเครื่องปั่นไฟนะครับไปใช้ในรถแห่นะครับก็ได้ติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็จะทำคลิปให้พี่ๆดูเอาแบบว่าเสมือนจริงเลยก็คือทดสอบใส่ตัว power จริงเลยนะครับ power ของลูกค้านะครับก็จะเป็นตัว TAFN เก้าพันสองร้อย นะครับ เก้าพันสองร้อย แล้วก็จะมี cross นะครับ marani นะครับแล้วก็ตัวขับเสียงกลางนี่จะเป็นตัว FA นะครับ FA เลยแล้วก็มิกเซอร์นี่ก็ไม่ทราบนะว่าของลูกค้าใช้เป็นดิจิตอลหรืออนาล็อกผมก็หยิบยกเอาตัวอนาล็อกมาลองก็แล้วกันนะครับส่วนตัว power ก็สเปคนี้เลยนะครับมาลอง test ตู้ลำโพงตัวนี้ลองดูนะครับซึ่งนะครับ power amp TAFN นี่ผมจะโหลดที่สองโอห์มเลยนะครับก็คือ channel หนึ่งอ่ะสี่ใบนะตัวนี้ channel หนึ่งสี่ใบนะครับส่วนด้านข้างผมไม่ได้ต่อนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับนี่ตัวเทอร์โบไม่เกี่ยวกับฝั่งตัวแผ่นดินไหวก็ไม่เกี่ยวนะครับก็คือผมจะลองในเซตนี้เลย system นี้อ่าก็คือเล่นที่สองโอห์มของ power amp TAFN นะครับ เก้าพันสองร้อย นะครับตัวนี้เสียงกลางก็ อ่าแปดใบนะครับก็ข้างละสี่นะครับ ใช้ FA ขับนะฮะเล่นที่สี่โอห์มนะครับต่อ channel นะครับตรงนี้เป็นสี่ channel นะครับซึ่งวันนี้เราก็ลองมาโหลดกันดูนะครับว่าเครื่องปั่นตัวนี้มันจะโอเคไหมนะครับก็มาทดสอบให้พี่ได้ดูกันนะครับเผื่อนะครับท่านไหนที่กำลังมองหาเครื่องปั่นไฟนะไปใส่รถแห่อย่างนี้ก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับอ่าเรามาดูกันนะครับเดี๋ยว อันดับแรกนะครับ ผมขออนุญาตปิดเครื่องก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมก็ลอง test ไฟฟ้าลองดูนะครับ คราวนี้ผมจะมา test ใส่ตัว เครื่องปั่นไฟให้พี่ได้ดูกันนะครับ ว่ามันจะอิ่มไหมมันจะไหวไหมก็ลองมาฟังกัน คราวนี้นะครับ ผมก็จะทำการถอดปลั๊กนะครับ นี่ก็คือเป็นปลั๊กที่ไปหาชุดเครื่องนะครับ ก็คือจะเป็นปลั๊กโลสีน้ำเงินนะครับ ไปที่เครื่องเสียงของเรานะครับ แล้วเราก็จะมาทดสอบใส่ตัวเครื่องปั่นไฟรุ่นนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับความพิเศษอีกอย่างก็คือตัวนี้มันจะเป็นรุ่นรีโมทนะครับ มีสัญญาณกันขโมยอะไรให้ด้วยนะครับ ตรงนี้อ่ะโอเค ผมก็ทำการเสียบปลั๊กอะไรเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโลนะครับมา อ่าเสียบเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสามขานะครับ อีกตัวหนึ่งมันเป็นสองขาเสียบได้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เข้าไป เดี๋ยวปิดสวิตช์โอเค เรียบร้อยนะครับ คราวนี้นะครับนี่ก็คือตัวรีโมทนะครับของตัวเครื่องปั่นไฟรุ่นนี้นะครับสำหรับเครื่องปั่นไฟรุ่นนี้นะครับที่อ่าท่านไหนเข้ามาชมแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของราคาเนาะเดี๋ยวขอบอกราคาก่อนก็แล้วกันนะครับ ราคาตัวหนึ่งอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจเอาไปใช้งานก็ติดต่อสอบถามทางร้านทิปโปได้เลยครับผมอ่ะโอเคนะครับ รุ่นนี้ก็ง่ายๆสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ไม่ต้องไปบีบกุญแจอะไรให้มันยุ่งยากกดสตาร์ทเลยครับผม อ่ะเห็นไหมครับ นี่นะครับ ความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ อยู่ไกลๆก็กดสตาร์ทได้นะครับ มีสัญญาณอะไรให้ด้วยนะครับ ก็ง่ายดีนะครับ สะดวกสบาย หรือท่านไหนอยากไปเปิดสวิตช์ตรงเครื่องก็ได้เหมือนกันครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะสะดวกยังไงก็ใช้งานได้เลย โอเคนะครับ อันนี้ก็โวลต์นะครับ โวลต์ก็อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า โวลต์นะครับ เอ ซี แล้วก็ตัวเฮิร์ตเฮิร์ตอยู่ที่ ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม เฮิร์ตเอาโอเค เบรกเกอร์ขึ้นนะครับตับเรียบร้อย อ่าโอเค เปิดเครื่องนะครับ เราก็มาโหลดกันดูนะครับว่าเครื่องปั่นไฟอ่ะมันจะมีการโหลดกันหรือเปล่านะครับ ว่าเสียงเครื่องปั่นไฟมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ นี่ เปิดขึ้นมาก็มีวืบนิดนึงนะครับกระชากนิดนึง โอเค ครับ โอเคครับ เปิดนะครับ อันนี้ครึ่งนึงนะครับ power base ก็ประมาณบ่ายสาม
อยากได้และอยากมาเห็นหน้า คนคอยเข้าตาอยากถึงหนุ่มปากลม แววแต่เสียงไอสีซอปากลมแววแต่เสียงไอสีซอปากลมอยากพออยากชมอยากเออสิเป็นบุญตาคนคอยทาลงคนเดพีคนคอยทาลงวันเดพีคนนั้นมันนี้สองไอสองว่าเหมือนกับว่าโดนงานมาตัวเป็นจักลงมาป้องนำแต่น้องสาวไหนบ้างก็คือกันเนาะพี่สาวไหนบ้างก็คือกันเนาะพี่สองคนสองพี่ละสองคนละ
ทั้งสองเครื่องได้เลยครับไปถามสองเครื่องได้
เรื่องทางตั้งใจเปลี่ยนให้หัดอย่ามาเป็นตะกี้ละพวกนำแต่อา
ก็ของกลางอีกสักเครื่องหนึ่งเป็น สามเครื่องกันได้โอเค
บนมาใจละอ่อนอีที่อลงบนเสียงซอละอ่อนอีอ ละอีสักสายลายห่างแค่เพียงสักสายลาย เขาแถวพี่จังแม่นอายสีวันนี้แท้นอ สอเอ้ยน้องลงบนเสียงเจ้า อย่าแม่อย่าเอามาเป็น
เฮิร์ตก็อยู่ประมาณห้าสิบสอง ห้าสิบสามส่วนโวลต์ ก็อยู่ประมาณร้อย สองร้อยสิบเจ็ดจุดแปด สองร้อยสิบหกประมาณนี้สวิงขึ้นลงนะครับ โอเคถือว่าผ่าน
เสียงสะออนยามนอนยามนั่งเสียงสะออนยามนอนยาม
โอเคนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับในการทดสอบนะครับ power นะครับถ้าต่อเนื่องถ้าเครื่องแบบนี้ก็สบายๆนะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับถ้า power tap อย่างนี้ก็สามารถผมคิดว่าได้อีกหนึ่งแท่นเลยนะครับก็คือสามแท่นได้เลยเป็นสวิตชิ่งนะที่ผมลองเดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบกับตัวหม้อแปลงลองดูนะครับคราวนี้ว่าถ้าเกิดว่าท่านไหนมีหม้อแปลงนะครับเป็นพวกวาเทคอย่างเงี้ยนะเอาไปโหลดนะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอชมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับฝากไว้ด้วยนะครับเครื่องปั่นไฟนะครับของ kawama นะครับรุ่น เค ดับเบิลยู นะครับ อ่าเป็น เค ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย Special นะครับถ้าหากท่านไหนสนใจนะครับตัว เครื่องปั่นไฟนะครับซีรีส์นี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามที่ Hippo Audio ได้เลยนะครับก็สำหรับราคานะครับหนึ่งเครื่องอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นรุ่นมีรีโมทนะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับขนาด เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์หรือ เจ็ดพันห้าร้อย วัตต์นะครับถ้าท่านไหนที่เข้ามาชมแล้วนะสนใจก็รีบๆจับจองกันนะครับถ้าเกิดว่าไม่สะดวกนะครับมาที่ร้านฮิปโปนี่ก็ทางร้านก็มีบริการจัดส่งให้นะครับพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงอย่างนี้ทางร้านส่งถึงหน้าบ้านกันเลยนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กับผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ